กดตรงนี้ double click นะหรือว่า double tap นะครับแล้วก็เปลี่ยนโหมดนะลูกบล็อกดีๆนะครับ1 2 3หยุดแล้วเห็นไหม เนี่ยรอบมันจะต่ำครับเราสามารถคุมรอบได้ง่ายนะครับ ดีๆนะครับ ออกเลยนะสวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กับบล็อกกระแทกไร้สาย 12 โวลต์นะครับของ Milwaukee นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นโมเดล M12 FIW 2F12-0 นะซึ่งจะเป็นบล็อกกระแทกรุ่นใหม่ล่าสุดของ Milwaukee นะครับเดี๋ยวนี้จะมารีวิวให้ชมนะครับบล็อกกระแทกตัวนี้ที่ผมสั่งมานะครับจะเป็นขนาด 1/2 เนาะนะครับก็คือจะเป็นขนาดครึ่งนิ้วนั่นเองนะครับมีโหมดการทำงานอยู่ 4 โหมด สามารถขันนะครับคลายออกสูงสุดนะก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับได้สูงสุดถึง 745 นิวตันเลยนะครับแล้วก็ช่วงความยาวของตัวเครื่องเนี่ยเพียงแค่ 12.4 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มี LED ข้างหน้าด้วยซึ่งจะเป็นบล็อกกระแทกไร้สายรุ่นใหม่นะครับของ Milwaukee ตอนนี้แล้วนะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์ Milwaukee ตัวแรกของผมด้วยนะซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิว ให้ชมนะครับว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ ลักษณะเนื้องานเป็นยังไงบ้างนะครับ ต้องเกริ่นนิดนึงนะครับ Milwaukee เนี่ยนะครับคือผมพยายามหาหลายๆร้านแล้วนะมันไม่มีแบบที่เป็นชุดมาที่เป็นมีเครื่องมีแบตมีที่ชาร์จเลยนะตัวบล็อกกันกระแทกนะครับตัวแบตก็คือต้องซื้อแยกหมดนะครับเฉพาะรุ่นนี้นะผมยังไม่เห็นที่เป็นชุดเซตมานะครับยกเว้นว่าที่ร้านเนี่ยเขาจะจัดเป็นเซตมาแล้วก็รวมราคามาแล้วมาให้เนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละร้านนะครับผมตอนนี้ผมสั่งมาก็จะมีตัวเครื่องนะครับแล้วก็แบตนะครับเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ชมนะครับโอเคยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวกล่องกันก่อนนะครับผมนะครับตัวกล่องด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านข้างนะเขาก็จะมีบาร์โค้ดนะแล้วก็จะมีตัว serial number ไว้ให้เราลงทะเบียนในเว็บนะครับซึ่งจะรับประกันเบื้องต้นก็คือเป็น2ปีนะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นไข่แดงนะครับที่เขาเรียกกันเนาะนะครับไข่แดงไข่แดงเนาะนะครับ นี่มี warranty ให้2ปีนะลงทะเบียนนะแลกคะแนนเพิ่มได้อีก1ปีเห็นไหมนะครับก็ไปสแกนลงตามนี้ได้นะครับ อันนี้ผมซื้อเป็นของศูนย์มานะเวลาซื้อก็แนะนำว่าให้ซื้อเป็น ร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับแล้วก็จะได้สิทธิประโยชน์เต็มที่เนาะนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของแบตเตอรี่กันนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ผมสั่งมาเป็น4แอมป์นะก้อนหนึ่งรู้สึกจะพันต้นๆนะพันไม่เกิน 1,400 1,500 นะครับก้อนเดียวนะครับซึ่งตอนนี้มันมี6แอมป์แล้ว5แอมป์แล้วแต่5แอมป์เนี่ยจะราคาโดดไปเลยผมก็เลยตัดสินใจ เล่นเป็นตัวนี้เนาะก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะแล้วก็รับประกันเหมือนกันนะครับ2ปี นะครับลงทะเบียนเพิ่มก็ได้อีกปีหนึ่งรหัสแบตนะครับก็จะเป็น M12 นะครับ B4 ตัวนี้นะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับข้างๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูกันในส่วนของตัวบล็อกกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะสัมผัสแรกที่ได้จับเลยคือ เนื้องานดีมากนะครับ คือแบบเขาละเอียดปานีตนะครับ ทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสกรีนนะครับ ชิ้นงานนะครับ แล้วก็ผิวสัมผัสนะครับ สวิตช์กดอะไรก็คือนุ่มมือไปหมด อันนี้ผมยังไม่ใส่แบตนะ น้ำหนักก็ตึงมืออยู่นะ ดูเส้นเลือดขึ้นเลยนะ หนักอยู่นะครับ เป็นบล็อกกระแทก 12 โวลต์นะบอกก่อนนะ ซึ่งเขาพูดกันว่ามันแรงมากเลยนะ เจ้าตัวนี้นะครับ 12 โวลต์ก็จริงนะ แต่เผลอๆแรงกว่า 18 โวลต์อีกนะ ตัวนี้ก็จะมีไฟ LED ให้ 3 ดวงนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เราเห็นเป็นสีดำๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นยางนะ กันกระแทกนะครับ เนี่ยเป็นรู้สึกเป็นเนื้อผิวสัมผัสเป็นยางหุ้มอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็ด้วยนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ บริเวณสีดำตรงนี้นะครับ ก็เป็นยางเหมือนกัน ข้างหลังก็จะเขียนว่า Fuel Brushless นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลเวลเขานะครับ รุ่นก็อย่างที่บอกเลยครับ M12 FIW 2F12 นะ ตัวนี้นะครับ เป็นขนาด 12.7 มิลนะ ก็คือขนาดครึ่งนิ้วนะครับผม ครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบอกระดับไฟเนาะนะครับ มันจะมีระดับไฟอยู่ 4 ดวง บอกระดับแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะมีหูเกี่ยวตรงนี้ให้ 1 อันนะครับ หูเกี่ยวตรงนี้เป็นสแตนเลสยิงทรายนะ มันก็จะไม่เงานะ ดูพรีเมียมขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ที่โดดเด่นที่สุดก็จะเป็นสัญลักษณ์มิวตรงนี้ Milwaukee นะครับ ส่วนด้านบนนะครับเขาจะเขียนรุ่นว่า M12 นะครับ แล้วก็จะมีโหมดนะครับ อันนี้เป็นไกด์ธรรมดานะ ไกด์ที่บอกว่าให้เรา แนะนำการใช้งานนะครับ ไฟแสดงผลจะมีอยู่ 4 ดวงตรงนี้ ก็คือโหมด 1 โหมด 2 โหมด 3 แล้วก็โหมดที่เอาไว้ขันน็อตนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว protect ด้วยนะ ในโหมดนี้จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาที่เราขันเข้านะครับ เขาจะขันเข้าไปปุ๊บพอน้ำหนักถึง 20 นิวตันเนี่ย ย้ำว่า 20 นิวตันนะครับ แล้วมันจะหยุดนะ นั่นหมายความว่ามันจะลดโอกาสที่เราเผลอกดแช่บล็อกแล้วแบบน็อตขาดนะครับ การเราเผลอเลยนะ พอมันหยุดปุ๊บเราค่อยเอาด้ามปอนมากวดอีกทีนะครับ ส่วนวิธีการปรับโหมดนะ เขาจะไม่มีสวิตช์อะไรเลย นะครับ เห็นไหมตัวรอบๆเครื่องเนี่ยเขาจะไม่มีสวิตช์แล้วมีแค่สวิตช์ผลักตรงนี้ผลักซ้ายผลักขวาแค่นี้ เพราะฉะนั้นวิธีการเปลี่ยนโหมดของเขาจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะ ก็คือให้เรากดสวิตช์นะมาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ ให้อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ double tap นะ ตึกตึกอย่างเงี้ย2ครั้งแล้วโหมดมันจะสลับครับ ตึกตึกอย่างเงี้ยนะแล้วมันจะสลับ นะครับ ก็จะวนไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนโหมดนะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นของตัวเครื่องนะครับ งานดีมากนะ สวยเลยอะ่ะ สวยมากนะครับ พอเห็นตัวจริงนี่สวยเลยไม่แปลกใจนะครับ ที่คนที่มันเริ่มซื้อมิวตัวแรกแล้วมันจะมีตัวต่อๆมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้าม grip ตรงนี้ก็เป็นยางด้วย โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองใส่แบตเตอรี่นะครับ วิธีใส่แบตเตอรี่นะ ก็คือให้หัน นะครับ ด้านที่เฉียงลงอย่างเงี้ยนะครับ มาไว้ข้างหน้านะ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ด้านท้ายเครื่องแบบนี้ เฮ้ย โห ฟิตเปี้ยเลยนะครับ โห ฟิตเลยนะครับ ไม่มีแบบ เนี่ย ฟิตเลยนะ ฟิตเปี้ยเลยนะครับ แล้วเวลาถอดก็ต้องบีบตรงนี้นะครับ ดึงไม่ออกนะครับ ต้องบีบตรงนี้แล้วก็ดึงโหแน่นเลยนะครับ บีบแล้วก็ดึงออกนะครับ ตรงนี้มันจะมีเดือยล็อกอยู่ พอเราเสียบแบตครั้งแรกไฟจะติดแบบนี้ครับ นี่นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เดี๋ยวลองอีกทีนึง อยากรู้นะนะครับ ผมถอดออกนะ แล้วผมใส่แบตปุ๊บ อ๋อ พอใส่แบตปุ๊บมันจะ standby ขึ้นมาให้เรารู้ว่าตอนนี้นะครับ มันพร้อมใช้งานแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่ในโหมดของ Protect นะ ก็คือยังไม่ได้กดไปซ้ายหรือขวานะครับ พอกดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นไฟออกมา ตอนนี้เหลือแบตอยู่ประมาณ 50% นะครับ เดี๋ยวลองเสียงให้ฟังก่อนนะครับ ดูว่าตอนที่ผมกดไกตรงนี้นะ ว่ามอเตอร์มันจะหมุนเนียนขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็นโหมด 3 นะครับ โหมด 3 จะเป็นโหมดที่เร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก speed ให้ฟังนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโหมดก่อน ก็คือผมต้องผลักตรงนี้มาอยู่ตรงกลางอย่างนี้ แล้วผมก็ double tap ตรงนี้นะ 1 2 อย่างนี้นะครับ ดูนะ เนี่ยครับ 1 2 มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ 1 2 มาโหมดที่ 1 1 2 มาโหมดที่ 2 มันจะวนแบบนี้นะ 1 2 มาโหมดที่ 3 นะครับ เปลี่ยนง่ายมากนะครับ สะดวกเลยนะครับ ตอนนี้เราปรับมันอยู่ที่โหมดที่ 1 นะครับผมนะครับ ซึ่งรอบการทำงานของโหมดที่1เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละโหมดนะ โหมดที่1เนี่ยจะแรงบิดนะ ก็คือขันเข้านะ ได้สูงสุดเนี่ยนะครับ ที่ 271 นิวตันเมตรนะ ก็คืออันนี้คือโหมดที่ 1 นะครับ ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่0ถึง900 แล้วก็ความเร็วในการกระแทกก็อยู่ที่0ถึง1,500นะครับ ส่วนโหมดที่2เนี่ยนะครับ แรงขันนะครับอยู่ที่ 406 นิวตันนะโหแรงมากนะ แค่เบอร์ 2 เองนะ ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่0ถึง2,100 รอบนะครับ อัตราการกระแทกก็0ถึง3,000 ส่วนโหมดที่ 3 อันนี้เยอะสุดนะครับ 542 นิวตันนะครับโห แรงมากนะครับ 12 โวลต์เองนะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่0ถึง3,000 ตัวนี้จะเร็วสุดนะครับ ความเร็วรอบจะเยอะสุด แล้วก็อัตราการกระแทกอยู่ที่ 3,300 รอบนะ max สุดนะครับ ส่วนโหมดที่ 4 นะ ก็คือโหมดการไขน็อต อันสุดท้ายตรงนี้นะครับนี่ จะขันเข้าอยู่ที่ 20 นิวตันนะ ความเร็วรอบอยู่ที่0ถึง1,300 รอบนะครับผม นะครับ ก็จะใกล้เคียงกับโหมดหนึ่ง แต่ว่าอันนี้มันจะตัดเวลาได้น้ำหนักครบ 20 นิวตันในการขันน็อตเข้าเนาะ ส่วนอัตราการกระแทกนะครับก็อยู่ที่ 3,300 รอบประมาณนี้นะครับ ส่วนอัตราการขันออกนะอยู่ที่ 745 นิวตันทุกโหมดเลยนะ ก็คือขันออกเนี่ยมันจะเต็ม max อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับใช้ ในการขันน็อตได้มากที่สุดก็คือเบอร์ 16 นะครับตัวนี้ นะครับ อันนี้คือเป็นสเปคคร่าวๆนะครับในส่วนตรงนี้นะผมตั้งไว้เบอร์ 1 นะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราการหมุนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับเดี๋ยวเราดูที่ไกผมนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆกดแล้วเราดูอัตราการหมุนที่ตัวหัวบล็อกตรงนี้นะครับ โอ้เนี่ยครับ อันนี้คือหมุนช้าสุดแล้วนะครับ ช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะ ครับ อันนี้คือช้าสุดครับ เดี๋ยวผมจะกดเต็ม speed เลยนะครับ 930 รอบนะ นี่คือเต็ม speed มอเตอร์นี่ตัวเครื่องนิ่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเบอร์2นะก็ผลักมาตรงกลางเหมือนเดิมแล้วก็กด2ครั้ง นี่เบอร์2นะครับสังเกตนะเดี๋ยวผมจะสตาร์ท เริ่มแรกก่อนนะครับ สตาร์ทเริ่มแรกก็ยังเท่ากันอยู่นะ0ถึง 2001 นะนี่คือ step แรกที่เขาหมุนนะครับช้าสุดเดี๋ยวผมจะ กดให้เร็วสุดเลยนะ โอ้ยเดี๋ยวมันแรงกว่ากันเยอะเลยว่ะ ต่อมาเป็นเบอร์3นะครับ ใช้บล็อกพวกนี้นะครับก็ถ้าใช้เบอร์ manual อย่างนี้ต้องระวังนะครับระวังน็อตขาดเนาะ นะครับ ถ้าให้แนะนำก็ให้ใช้เป็นโหมด4นะครับจะ protect เยอะที่สุดนะครับในการใช้งานเนาะอันนี้เป็นเบอร์3แล้วนะครับนี่ขึ้นเป็นโหมดเบอร์3อยู่ที่540นะ0ถึง 3,000เดี๋ยวผมจะเริ่มให้สตาร์ทให้ดูก่อนที่ step แรกนะครับ นี่นะครับ step แรก step แรกมันจะเท่ากันหมดเลยคุมได้ดีนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะกดเต็ม max ก็คือ 3,000 นะ โหแรงมาก แรงมากนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองโหมดสุดท้าย นะครับ อันนี้คือจะหมุนที่20 นิวตันนะครับ จะเท่ากันนะครับเริ่มแรกเนาะนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โหมดที่4นะครับแล้วผมจะกดสุดเลยก็จะหมุนแค่นี้เอง ไม่เร็วมากครับเดี๋ยวผมจะลองหมุนออกดูนะครับ อันนี้คือหมุนออกนะครับ เดี๋ยวผมอยากรู้ว่าหมุนออกแต่ละโหมดมันเท่ากันไหม อันนี้หมุนเบอร์1นะครับ เบอร์2ลองหมุนออกนะครับ อ๋อมันแรงตามเบอร์ด้วยนะ เบอร์3หมุนออก นะครับหมุนออกนะครับก็คือแรงสุดที่745นิวตันนะครับแต่ทีนี้หมุนออกไม่ออกเนี่ยนะครับอาจจะต้องไล่เบอร์นะตั้งแต่เบอร์1 2 3ไปด้วยนะครับเพราะว่ามัน จะหมุนแรงตามเบอร์ด้วยนะครับผมนะครับส่วนเจ้าตัวเบอร์4เนี่ยนะครับเวลาหมุนออกนะครับมันก็จะแรง ตามเบอร์ของโหมดนี้ด้วยนะก็คือที่0ถึง 1,300 รอบนะอัตรากระแทกอยู่ที่ 3,300 รอบนะครับ max สุด ก็ต้องดูโหมดให้ดีนะไล่โหมดให้ดีนะครับ ถ้าเราถอดน็อตอาจจะต้องไล่เบอร์1 2 3นะแต่ถ้าเราขันประกอบ รถหรือว่าไปทำพวกน็อตตัวเล็กๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เบอร์นี้นะในการ protect นะครับโอเคก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับวิธีการใช้งานเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปลอง test ขันจริงๆกันดูว่าจะเป็นยังไงเนาะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบการใช้งานกันนะครับเบื้องต้นเนาะว่าเป็นยังไงเนาะนะครับเดี๋ยวผมก็จะจำลองน็อตขึ้นมา4ตัวแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการ test ให้ดูในโหมดของตัวไขน็อตตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะไป test ไอตัวกระแทกเบอร์1กับเบอร์2ให้นะไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองขันออกก่อนอันนี้ออกน็อตมันออกตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะขันเข้านะแล้วก็จะใช้เป็นเบอร์ที่เป็นสำหรับการไขน็อตตรงนี้นะครับซึ่งเราต้องกดตรงนี้ double click นะหรือว่า double tap นะครับแล้วก็เปลี่ยนโหมดนะครับเดี๋ยวผมจะกดไกตรงนี้นะครับค้างแช่ไว้เลยแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตตรง ลูกบล็อกตรงนี้มันจะหยุดหมุนนะครับ1 2 3 หยุดแล้วเห็นไหมนี่ผมยังไม่ปล่อยนะไกลเห็นไหมเนี่ยผมยังไม่ปล่อยนะปล่อยแล้วนะครับมันหยุดเองครับเนี่ยครับถ้ากดเบาๆก็ได้นะครับ เนี่ยมันหยุดเองพอครบ20นิวตันมันจะหยุดครับตอนนี้ผมเปลี่ยนเบอร์บล็อกเป็นเบอร์ใหญ่ผมจะมาขันน็อตตัวใหญ่นะครับผมก็จะกดเหมือนกันเนาะ1 2 3เนี่ยมันก็จะหยุดนะครับผมก็จะกดเหมือนกัน1 2 3เนี่ยคือมันทำให้เราทำงานได้ไวขึ้นนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็ไปขันต่อด้วยด้ามปอนได้เลยมันก็จะทำให้เราทำงานได้ safe นะโดยที่ว่าไม่ต้องไปกลัวว่าน็อตจะขาดนะเพราะว่าแรงมันแค่20นิวตันเองนะทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองขันออกนะแล้วมาดูว่าใช้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับผมนะครับ นี่นะครับตอนนี้ตัวด้ามปอนของผมมันจะจับ peak นะเดี๋ยวดูว่า peak สุดก็คือกี่นิวตันนะครับ นี่ครับ ขันออกใช้แรงขันอยู่ที่46นะอันนี้คือผมขอรีวิวตามที่เห็นในคลิปเลยนะครับก็คือทำจริงๆเลยนะครับผมนะครับขันออกจะอยู่ที่46นะไหนมาดูอีกตัวหนึ่งครับเพราะว่าทุกตัวเนี่ยมันจะถูกขัน และเข้าไปใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะเคลียร์ค่าก่อนนะครับตัวนี้คือแค่ตั้งเตือนนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะดันขึ้นเนาะ ก็คือคลายออกนะ เนี่ยครับมันไล่ๆกันหมดเลยนะครับขันออกประมาณ40เนาะนะครับนี่ น็อตตัวใหญ่นะ จะแน่นขึ้นมานิดนึงนะเป็น52นิวตันนะครับใช้แรงในการขันออก52นะเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งครับชัวร์ๆว่าไล่กันไหมนะครับ ครับ ตัวนี้จะแน่นกว่านะเกือบ70เลยนะยิ่งน็อตตัวใหญ่ก็ยิ่งแน่นนะครับผมนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะลองขันเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราใช้งานก็คือค่อยๆขันได้ปกตินะครับก็จะกดเบาๆปกตินะครับ อ่ะหยุดแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้กดเต็มแรงปื๊ดเลยนะครับผมก็จะกดธรรมดา นี่หยุดแล้วนะเนี่ยครับผมยังไม่ปล่อยไกลนะครับเนี่ยกดแล้วนะครับแล้วก็น็อตตัวใหญ่เมื่อตอนแรกเรากดเต็มเต็มเหนียวเลยนะครับก็คือเริ่มสตาร์ทปุ๊บผมกดไปเลย 100% นะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็คือ ผมจะกดเหมือนที่เราใช้งานจริงๆก็คือถ้าในงานนั้นเราระวังมากๆก็คือเราจะกดช้าถูกไหมนะครับเราไม่ได้แบบกดปื้ดกดปื้ดนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะกดธรรมดา อ่ะหยุดแล้วนะครับนี่หยุดแล้ว ครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะหยุดแล้วนะเนี่ยหยุดแล้วนะครับ ไม่ไปแล้วนะครับถ้าปล่อยสุดแล้วกดมันก็จะวิ่งใหม่นะครับทีนี้เดี๋ยวมาลองเอาด้ามปอนนะครับขันออกดูนะครับว่ามันจะกินน้ำหนักเท่าไหร่เนาะผมตั้งด้ามปอนให้มันเตือนที่30เหมือนเดิมเนาะนะครับผมจะไขออกนะแล้วดูนะว่าน้ำหนักมันต่างกันไหมนะครับผมนะครับ นี่20เห็นไหม20นิวตันพอดีเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวมาลองตัวที่2นะครับเดี๋ยวผมจะขันออกนะครับจะดูว่าจะกินน้ำหนักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ตั้งเตือนไปที่30เนาะนะครับผมก็จะเริ่มขันออกนะ 17.9 เห็นไหมครับ ไล่ๆกันนะไม่เกิน20นะครับเดี๋ยวมาดูตัวใหญ่กันนะครับน็อตตัวใหญ่ว่าจะ น้ำหนักเท่าไหร่เนาะนะครับ นี่ครับน็อตตัวใหญ่ 9 นิวตันนะเห็นไหม คือถ้าเราขันเบาเข้าไปอ่ะแล้วเครื่องมันรู้ว่ามันว่าฝืนปุ๊บมันจะหยุดเลยนะครับ อันนี้นิดเดียวเอง2 นิวตันเองนะครับเพราะฉะนั้นก็สรุปง่ายๆเลยนะครับว่าขันแรงๆเข้าไปเนี่ยนะครับกดปื๊ดเข้าไปทีเดียวนะครับไอตัวน็อตตัวนี้นะครับน้ำหนักที่ขันเข้าเนี่ยมันก็จะแรงตามไปด้วยนะเพราะว่าต้องนึกถึงตอนที่เวลามันจะหยุดอะครับเพราะมันหมุนมาเร็วปุ๊บเนี่ยพอเวลามันกระแทกปุ๊บแล้วมันจับน้ำหนักได้ปุ๊บเวลามันหยุดปุ๊บน้ำหนักนิวตันเนี่ยมันจะเกินน้ำหนักที่เขาตั้งไว้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราค่อยๆกดนะ ปื๊ดไปอย่างเงี้ยนะปื๊ดปกติเงี้ยแล้วพอมันเจอแรงฝืนหรือว่าแรงที่แบบขืนแล้วเนี่ยนะครับพอถึง20 นิวตันปุ๊บเนี่ยมันก็จะหยุดเลยเพราะว่าไอ้น็อต2ตัวเนี้ยที่เรามาวัดตอนเมื่อกี้นะครับมันก็ได้ใกล้เคียงกับ20นะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรากดแรงนะครับน้ำหนักที่มันหยุดที่น็อตเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราขันแล้วเรารู้ว่าเราต้องระวังน็อตตัวเนี้ยนะครับเพราะกลัวมันขาดเนี่ยนะครับเราแค่ขันเข้าไปเฉยๆแล้วกดธรรมดานะครับไม่ต้องไปปื๊ดอย่างนี้ทีเดียวนะเพราะเวลาปื๊ดทีเดียวเนี่ยมันหมุนเต็ม speed ครับกว่ามันจะหยุดเนี่ยน้ำหนักมันเลยไปเยอะนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้ทีนี้มาลองในส่วนของการขันเข้าบ้างนะครับตอนนี้ผมก็ใช้เป็นโหมดตัวขันน็อตอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะขันเข้าไปตามปกติเหมือนเราใช้งานรถจริงๆเลยนะครับเมื่อกี้เราทดสอบว่ามันหยุดที่20 นิวตันจริงหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดเราใช้โหมดนี้ในการเอาไปใช้งานจริงมันจะเป็นยังไงนะผมก็จะกดแช่ไว้ก่อนนะครับ หยุดแล้วนะครับถ้าผมกดอีกทีนึง มันก็จะหยุดอีกนะครับเนี่ยสังเกตที่น็อตตรงนี้นะ มันจะขยับนิดเดียวนะครับมันก็จะหยุดอีกนะครับแต่ทีนี้มันจะกะน้ำหนักไม่ได้นะครับก็ผมไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้ในการย้ำน็อตนะครับก็คือว่าให้เราใช้ด้ามปอนดีกว่าหรืออาจจะใช้เป็นเบอร์1นี้แล้วก็กระแทกไปตามปกตินะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยกระแทกแค่นี้นะครับเพราะว่าเบอร์1เนี่ยรอบมันจะต่ำนะครับเนี่ย รอบมันจะต่ำ เนี่ยนะครับเห็นไหม เนี่ยถ้ามันกระแทกสังเกตนะครับเนี่ยสังเกต เห็นไหมเนี่ยรอบมันจะต่ำครับเราสามารถคุมรอบได้ง่ายนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยคือผมกดแล้วมันแรงมันดีอ่ะนะครับเนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะหยุดนะครับเป็นตัวโหมดของการไขน็อตเนี่ยเวลากระแทกปุ๊บมันจะหยุดครับ เห็นไหมมันจะแรงสังเกตเสียงนะมันจะตึ๊กตึ๊กตึ๊ก มันจะตึ๊กตึ๊กตึ๊กไปเลยนะเราจะคุมไม่ได้นะครับแต่มันหยุดให้อยู่นะ นะครับแต่ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งสังเกตเสียงนะครับมันจะตึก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 นะ เนี่ยได้ยินไหมเสียงมันตึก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 เหมือนกับบล็อกลมเลยนะครับเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการขันเข้าเนาะเดี๋ยวลองเป็นน็อตตัวใหญ่ดูบ้างก็ใช้เป็นเบอร์หนึ่งเหมือนกันเนาะนะครับ เนี่ยนะครับคือผมว่ามันดีมากเลยนะน้ำหนักที่มันกระแทกคือมันไม่แบบปุ๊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 บไปเลยอะเราสามารถ control ได้ว่าจะให้มันกระแทกแบบตึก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 ยังไงนะครับมันก็จะค่อยๆไขเข้าไปได้เนาะนะครับเดี๋ยวลองกลับมาเป็นโหมดไขน็อตตัวนี้ นี่ครับ อันนี้ผมไขออกมาอยู่นะน็อตมันคลายอยู่นะครับ ผมก็จะกดเข้าไปปกติ หยุดแล้วนะครับน็อตสะกิดปุ๊บหยุดเลยนะครับนี่ยังไม่ได้คลายเลยนะยังไม่ได้คลายไกลเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะกดอีกทีนึง มันจะตึ๊กตึ๊กตึ๊กไปเลยแล้วมันจะหยุดเหมือนกันทีนี้มันจะคุมยากนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือให้ปรับมาเบอร์หนึ่งแล้วเราต้องการขันให้แบบค่อยๆเข้าค่อยๆกวดอย่างเงี้ยนะครับก็กดค้างไว้นิดนึงนะครับ เนี่ยเพราะว่ามันมีแรงนะครับบล็อกตัวนี้มันมีแรงที่จะกระแทกไปได้โอเคครับต่อมาเดี๋ยวเรามาลองกวดน้ำหนักน็อตกันดูนะครับกวดเลยเดี๋ยวผมจะกวดตัวนี้สัก50 70แล้วก็เป็น120 130เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองขันออกกันดูนะครับดูสังเกตอาการของบล็อกตัวนี้ว่าเป็นยังไงอันนี้ผมตั้งไว้ที่47นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะขันน็อตตัวแรกนี้ก่อนนะครับเพื่อให้ได้น้ำหนักประมาณ50นะครับ นี่ครับ 49.7 นะครับตัวที่2นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ประมาณ70นะเดี๋ยวผมจะไขไว้ประมาณ70นิวตันนะครับ นี่ครับ 70.2 เนาะนะครับนิวตันนะครับส่วนตัวใหญ่นี้เดี๋ยวผมจะขันไว้ที่120นะครับครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราสามารถที่จะ ขันออกได้ไหมนะครับโดยใช้เบอร์1นะผมจะใช้แค่เบอร์1พอนะครับเพราะว่าตัวนี้มันบล็อกกระแทกเนี่ยมันแรงมากนะครับรุ่นนี้นะครับอันนี้เป็น120นะครับ ได้แล้วครับ นะครับได้แล้วตอนนี้เป็น122นะเกินมานิดนึงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวตัวที่3เนี่ยผมจะไขอยู่ประมาณ130นิวตันนะครับ นะเดี๋ยวจะอัดเข้าไปนะครับที่130เนาะ แน่นมากครับเนี่ยได้ไป135นะครับนี่นะครับ ได้ไปแล้ว135ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาขันออกนะครับด้วยบล็อกของเรานะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มขันออกกันดูนะครับตอนนี้ผมตั้งไว้แค่เบอร์1นะเอาแค่เบอร์1ก็พอนะครับนี่นะครับผมก็จะกดง่ายๆเลยนะครับ ออกแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับแต่ตัวนี้จะไม่มีระบบ stop นะก็คือถ้ากดยาวมันก็จะหมุนไปเรื่อยนะครับผมนะครับ ส่วนตัวที่2นี่จะเป็น70นิวตันนะครับ นี่นะ ก็จะกระแทกเยอะขึ้นนะแต่ออกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับออกแล้วนะครับต่อมาเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวใหญ่นะเนี่ยครับ120นิวตันตัวนี้อ่ะมาครับตอนนี้นะครับเปลี่ยนลูกบล็อกไปเบอร์22แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไขน็อตตัวนี้นะครับ กดเลยนะครับ1 2 3ออกนะครับนี่นะอันนี้เบอร์1เองนะครับ อันนี้จะเป็น130นะครับ ออกนะครับนี่เห็นไหม ออกเหมือนกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองขันเข้าไปน้ำหนักเท่าเดิมนะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเบอร์นะครับเป็นเบอร์2นะครับในการที่เราจะขันออกแล้วดูนะครับว่ามันต่างกับเมื่อกี้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะขันกลับเข้าไปเหมือนเดิมเนาะนะครับ เป็น120นิวตันนะตัวนี้นะครับผมลองดูกันครับ นะครับได้ละ123เนาะนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็น130นะครับ130เนาะนะครับ1 2 3นี่ครับ133นิวตันนะครับทีนี้เดี๋ยวมาไขออกกันดูนะครับแต่ผมจะเปลี่ยนเบอร์นะครับเปลี่ยนโหมดนะครับ ให้โหมดเป็นเบอร์2นะครับนี่เบอร์2แล้วลองสังเกตนะครับจากเมื่อสักครู่นี้ที่ผมกระแทกออกนะว่ามันต่างกันยังไงเนาะทีนี้เดี๋ยวมาลองสังเกตนะว่ากระแทกออกแล้วต่างจากเบอร์1ยังไงนะครับตอนนี้เบอร์2เนาะนะครับเอานะครับ ผมจะกระแทกแล้วนะ1 2 3ออกเลยนะครับ ออกแล้วนะครับเดี๋ยวสังเกตดีๆนะครับ ออกเลยนะ ออกไวกว่าเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่ซื้อไปใช้งานผมแนะนำว่าให้ไล่ตั้งแต่เบอร์1นะอย่าได้ไปใช้ตั้งแต่เบอร์2เริ่มขึ้นมานะครับมันเสี่ยงที่น็อตจะขาดได้เลยนะครับนี่นะครับ ก็คือไขออกได้สบายเลยแต่ผมแนะนำว่าให้ไล่เบอร์ใช้นะครับอย่างเช่นเนี่ยถ้าเบอร์1ไม่พอค่อยเปลี่ยนนะครับนี่นะครับแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะเป็นเบอร์1 2 3นะอย่างต้นคลิปตอนแรกที่ผมใช้เบอร์1เนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันกระแทกแบบค่อยๆออกนะครับแต่ถ้าเบอร์2นี่มันกระแทกแบบรุนแรงเลยอะคือเครื่องตัวนี้นะครับมันสามารถกระแทกออกสูงสุดเนี่ยแรงบิดอยู่ที่745นิวตันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้งานอย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่าน็อตอาจจะขาดได้เลยนะครับก็ค่อยๆไล่เบอร์นะครับก็สำหรับตัวผมเนี่ยนะผมว่ามัน น้ำหนักในการกระแทกอ่ะมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับบล็อกลมที่ผมใช้เลยนะครับแต่ก่อนเนี่ยผมเคยมีที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็นบล็อกกระแทกเนี้ยเวลากระแทกมันจะแบบรัวอย่างเดียวเลยตืดๆๆๆๆมันจะไม่แบบแก๊ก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 อย่างเงี้ยคือรอบมันจะไม่ต่ำแบบนี้นะครับแล้วแรงจะไม่ได้เยอะแบบนี้นะขนาดนี้แค่12โวลต์เองนะครับก็วันนี้นะได้มีโอกาสนำมารีวิวให้ชมนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานทดสอบต่างๆแต่เป็นการทดสอบคร่าวๆเท่านั้นนะครับถ้าใครจะซื้อและถามว่าจะไปถอดน็อตล้ออะไรได้ไหมผมว่าสบายๆนะเพราะว่า2ตัวนี้มันก็ที่ test ไปมันก็120กับ130อยู่แล้วนะครับเพราะรถเก๋งเนี่ยเต็มที่ก็95รถกระบะก็ประมาณ105 110ประมาณนี้นะครับนิวตันนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงนะเบอร์1ก็ขันออกสบายๆนะครับ อันนี้ก็คือที่ชอบเพราะว่ามันเป็น12โวลต์แล้วตัวมันเล็กครับตัวมันเล็กแบตมันเล็กนะครับ เวลาใช้งานมันก็หยิบใช้สะดวกนะครับก็เลยเลือกเป็น12โวลต์นะครับส่วนพี่ๆท่านไหนจะเอาไปใช้งานหนักกว่านี้ก็เลือกเป็นตัว18โวลต์ก็ได้นะซึ่งคลิปนี้ผมก็เอามารีวิวให้ชมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นข้อมูลกับเพื่อนๆนะที่กำลังมองหาข้อมูลกับบล็อกกระแทกไร้สาย Milwaukee อยู่นะครับตัว12โวลต์ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับนี่นะครับตัวนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้ว